I dare you to
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมา ผัดกะเพรา หน่อไม้ดองใส่ลูกชิ้นนะคะทุกคน ของโปรดป้านุชนะคะป้านุชได้ตั้ง น้ำมันไว้แล้วนะคะ ทุกคนจ๋าตั้งให้ร้อนก่อนเนาะ แต่ก็ตามด้วยนะพริกแกงนะคะ ทุกคนใส่พริกแกงไม่ใช่หมดนี้นะเผ็ดเนาะ ตามด้วยลูกชิ้นแล้วก็ หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนจ๋า คือผัดกะเพรา ลูกชิ้นใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคน ตามมาชมนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตามมาจ้าตามมาจ้า อันนี้ก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะคะทุกคน ป้านุชก็ไม่ได้ใส่หมดเนาะใส่ประมาณนิดหน่อยนะทุกคน ก็จะผัดไปเลยทุกคนจ๋า <coughs> ผัดน้ำพริกแกงนะคะ ผัดให้หอมๆเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาชมนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ป้านุชก็ พอผัดน้ำมันพริกแกงเสร็จนะคะ ทุกคนจ๋าผัดพริกแกงให้หอมเนาะแล้วป้านุชก็เอาหน่อไม้ดองใส่นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ทุกคนจ๋าดูนะ พอผัดหน่อไม้ดองสักพักหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาลูกชิ้นตามไปด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าผัดหน่อไม้ไปก่อนแล้วกัน <coughs> ต้องขออภัยนะ ป้านุชยังเสียงไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะคะทุกคนจ๋าเสียงก็จะแหบแหบเครือๆนะ ตั้งแต่ไม่สบายเนาะ หวัดมันกินไงทุกคน แต่ก็ไม่ไข้นะทุกคนไอเนาะไอนิดหน่อย <coughs> ขออภัยนะคะ ผัดหน่อไม้เสร็จเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาลูกชิ้นเนาะใส่นะคะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นกะเพราไว้ทีหลังนะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะทุกคนจ๋า ลูกชิ้นนะทุกคน นี่เป็นลูกชิ้นหมูนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชไม่ได้หั่นกลางหั่นครึ่งเลยนะใส่ทั้งลูกเลย อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดอง แล้วก็ตามด้วยกะเพรานะคะเพื่อนๆ ใส่ชูรส น้ำชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ ทุกคนตัดเพื่อความกลมกล่อมเนาะไม่ใส่หวานมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า อร่อยเลยนะคะ ทุกคน ตามมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ มื้อนี้นะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้ก็เมนู ผัดกะเพรา ลูกชิ้นใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนจ๋าอร่อยยั่วๆอีกแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนจ๋าตามมาจ้าตามมาจ้า ลูกชิ้นลูกชิ้นรัวๆเลย ดูนะคะหน้าตาสวยงามไหมคะทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด
I dare you to fix me.